สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสตาร์ทนะครับผม อ่าวันนี้ผมมีรถวัยรุ่นยอดฮิตเลยนะครับ คันนี้เลยเป็น Honda Jazz นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับผม คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคาตั้งขายอยู่แค่เพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า แล้วก็คันนี้ครับ เดิมๆทั้งคันภายนอกเป็นสีดำนะครับ รถเดิมๆนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถเทิร์นเข้ามานะครับ สภาพสวยๆเลย เป็นล้อกระทะ สิบห้า นิ้วนะครับคันนี้ สภาพสวยๆนะครับสำหรับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ สีเดิมรอบคันครับผม คันนี้เลย และคันนี้ครับ ความพิเศษนะครับ อยู่ที่ เป็นรถบ้าน แล้วก็คือ เลขไมล์วิ่งอยู่แค่เพียง แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้ ผมให้ดูเลย นี่ครับผมเลขไมล์ แปดหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง อ่า แล้วก็เป็นเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นแอร์ระบบแมนนวล แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังนะครับ รอบคันเลยเบาะหนังด้ายแดง เลย แล้วก็นี่เลย มีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็กล้องถอยก็มีเหมือนกันครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้ ก็ผู้ห้องโดยสารด้านหลังครับนี่สามารถพับเบาะได้ราบเลย เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้สบายๆ เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ด้านหลัง เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ เลยด้านหลังนะครับ นี่ค่อนข้างกว้างมากครับสำหรับ Honda Jazz จี เค เก็บสัมภาระได้จุๆครับสำหรับคันนี้ ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้ร้อยเลยนะครับ ราบไปเลย พวกเครื่องมือแม่แรงล้ออะไหล่จะอยู่ด้านล่างนี้หมดเลยนะครับ ล้ออะไหล่ก็จะอยู่ด้านล่างของใต้โฟมนี้นะครับ รถเดิมๆนะครับ รอยน็อตอะไรยังไม่มีถอดเลยนะครับสำหรับด้านหลังนี้ เดิมๆหมดเลยสีเดิม ก็กล้องมองหลังนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ สตาร์ทนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับผม รถสภาพสวยๆ รถบ้านเทิร์นเข้ามานะครับ เลขไมล์เพียง แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง เป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบห้า นะครับ สภาพสวยๆเลย เลขไมล์ แปดหมื่น เท่านั้น ไมล์แท้ด้วย รถเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับ รถเดิมทั้งคัน สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหาผมได้เลย หรือว่าลิงก์ด้านล่าง แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ